เอ้า มีสาวมาด้วยเหรอ หลิวมีสาวมาด้วย สาวคือเตี้ยแท้ ฮะ ผู้สาวหลิวคือเตี้ยแท้วะ มีผู้สาวเตี้ยแบบนี้ติ เอ้ย นั่น ผู้สาวกับผู้สาวตาบอด สาวตาบอดเหรอ นี่แหละพี่น้อง ไก่บักหลิว ไก่ข้อยเลี้ยงเองนี่แหละ เลี้ยงเองมากับมือ ไข่ก็มาวางไว้ ก็บอแตกออกมา ก็เลยได้เลี้ยงนี่ บอแตกออกได้ยังบ่พอ มดเจาะ มดเจาะว่าซั่น เต็มโต แม่ก็ได้มาเคลียร์มดออกให้ พอเคลียร์มดออกให้แล้ว ตัวบวม ตัวบักใหญ่ ไข่คืออึ่ง ยังว่ามดกัดหลาย มดกัดหลายจนไข่ ไข่ปานอึ่ง แม่ก็เลยว่า โอ้ย ตายลูกกูสิรอดบ่น้อ ว่าซั่น แม่ก็เป่าดากเป่าหยัง เอาผ้าตุ้มไว้ เอาอันแนวถอนขนน่ะนะ ดึงมดออก มดดำๆ น่ะมันกัดแหม ดึงมดออกแล้วแม่ก็เอาผ้าห่มตุ้มไว้ ตื่นมายามมื้อเช้า ข้อยว่าจั่งใดก็บ่รอดแล้ว ข้อยว่า ยุบ ไอ้ที่พองๆ อั่น พองคืออึ่งน่ะยุบ พู้น เพิ่นแสดง ฮู้ว่าแม่ถ่ายคลิปเด้นี่ พอยุบแล้ว กินข้าวได้พี่น้องเอ้ย กินข้าวได้ กินข้าวได้ก็ใหญ่มื้อใหญ่เว็นมาเรื่อยๆ บัดทีนี้แม่ไปไสก็ไปนำ ไปเกี่ยวหญ้าอยู่นาก็ไป ไปเกี่ยวข้าวก็ไป ไปดำนาก็ไป ย่างนำก้นเฮาต้อยๆ ปานหมาน้อย พุ้น พุ้น โอ้ย ลูกเขาตัวน้อยๆ เด้อ บัดทีนี้ก็เลี้ยงจั่งซี้ติ เลี้ยงคือหมา ให้แต่ว่าแม่นอนหม่องใดนั่งหม่องใดก็มานั่งตัก ไปหาหนอนได้ ขี้กระเดือนได้ก็เอามาให้แม่กิน คาบมาวางเอิ้นแม่มากิน กุ๊ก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  ว่าซั่น อยากให้แม่กินขี้กระเดือนนำ แม่เป็นคน ลูกเป็นไก่ ลูกกินซะ แม่ว่า มันก็เข้าใจคิดว่าเฮาเป็นแม่เขาน่ะเนาะ แล้วเขาเกิดมาก็อยู่กับเฮาเลย แต่น้อยๆ นี่ไปไสมาไสก็เอาใส่ถุงผ้าเด้อพี่น้อง ใส่ถุงเสื้อถุงผ้า เฮ็ดเวียกไปนำเฮือน นอนอยู่หั้นติ ขี้ใส่พร้อม มันแบบว่าติดเฮาน่ะนะ คือแม่ไปไสบ่เห็นนี่ฮ้องหาเด้ ฮ้องเอิ้นอยู่หั้นติ ฮ้องหาแม่ นี่ล่ะชีวิตบักหลิว เลี้ยงมาจนใหญ่เป็นบ่าว มีเมียเป็น 10 แล้ว อย่าว่าแต่ 10 แล้ว 20 แล้ว นี่ๆๆ เพิ่นจะจีบสาวเตี้ย สาวเตี้ย เหลืออยู่ตัวเดียว ตาบอดพร้อม ไก่เขามาฝากเลี้ยง เขาว่ามัน ลูกชายเขามักไก่แจ้ เขาไปซื้อไก่แจ้มาเลี้ยง บัดนี้แม่นั่นตำหูก พอแม่ตำหูก ไก่แจ้ก็ขี้ใส่หูก อีแม่ก็ยกมาให้ข้อยทั้งฮังเลย ทั้งไข่ทั้งแม่นี่ล่ะ มาให้ข้อยเลี้ยง สรุปว่าไก่เฮือนข้อยก็พันธุ์เตี้ยหมด เพราะว่าไก่เพิ่นเอามาเตี้ยเด้ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มบ่มีแล้วล่ะ เหลือตัวเดียวนี่ เนี่ยเอาอาหลิวนี่แหละเป็นพ่อพันธุ์ หล่อคือหยังนี่ลูกข้อยพี่น้อง หลิวเอ้ย หลิวครับ แซ่บบ่ลูก กินข้าวกับผู้สาว ผู้สาวเตี้ย สาวน้อยสาวเตี้ย อาหลิวคนหล่อ บ่มีคลิปสิลงแล้วพี่น้อง ก็สิเอาบักหลิวนี่แหละลง ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะ